วันนี้เมนูครูสิตานะคะขอเสนอนี่เลยค่ะ บัวลอยเจ้าเพื่อนยากไม่ใช่บัวลอยไข่หวาน นี่ไม่แก้มุกเลยนะคุณเป๊ก นะเดี๋ยวเราจะนะให้ตัวบัวลอยสุกก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาทำน้ำกะทิกันค่ะ
อืม
สีพาสเทลมากๆค่ะทุกคน นี่ ว้าว สีสวยงามแล้วก็ไปแช่น้ำเย็นใช่
สีสวยงามหวาน
หวานเหมือนครูสิตาเลย ต้องบอกว่าเรามีเคล็ดลับนะเราใส่น้ำมะพร้าวนะคะลงไปในน้ำที่ลวกด้วยให้ตัวเขาหอมเพราะว่าเราจะทำบัวลอยมะพร้าวอ่อนนะคะมะพร้าวจากสวนหลังบ้านเรา สวนหลังบ้านเราจริงๆจริงๆนะคะออกลูกดกมากก็เลย
ส่วนทางบ้านเราจริงๆ <laughs> ใช่
ทำน้ำบัวลอยแล้วกันนะคะ แล้วก็ให้น้องๆพนักงานทานด้วย
โอเค เย้
ต่อนะคะ ในส่วนของน้ำกะทินะคะ เราจะใช้
หัวกะทิ
หัวกะทิเลยค่ะ
ข้นๆเลย
ใช่ ข้นเลยจ้ะแม่
แน่นมาก
ว้าว
กลิ่นกะทิลอยแบบว่า
กะทิลอยมากพี่น้องจ๋าขอน้ำกะทิน้ำมะพร้าวหน่อย
หอมเลย
เอาคนนี้แก้ว นี่ นะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมะพร้าว
เอากี่แก้ว
ลงไป2 แก้วเลยอันนี้น้ำมะพร้าวน้ำหอม้นะคะ
เย
โอเคเดี๋ยวรอเดือดนะคะเราจะใส่น้ำตาล อันนี้เกลือ น้ำตาลจ้ะ
น้ำตาลทราย
เอาแค่พอที่เรารู้สึกว่า ชอบความหวานระดับไหนทำสูตรของเรา สักนิดนึง
น้ำตาลอ้อย
เพราะว่าผิวปิ๊ก น้ำตาลตก เป็นประจำเดือนน้ำตาลตก
บูบูบาบาบนะอยากของหวานอยู่แบบว่าทุกเย็น วันนี้เราก็ได้ทานแน่ รอเขาเดือด
ใช่รอไปด้วย ตัดด้วยเกลือนะคะเกลือฮิมาลายัน
นิดหน่อย
สีชมพู นิดหน่อยค่ะ
เชื่อ
โอ้โห
โอ้น้ำกะทิควรได้ที่แล้วค่ะทุกคน ขอชิมหน่อย
ไงนะ ไงเป็นไง
รสชาติดีค่ะ
อู้หู
ดีแบบ นี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาน้องนะคะใส่เข้าไปเลยหลังจากที่ เราได้รสชาติที่เราชอบแล้วอันนี้ คือมาเราจะทำแบบบัวลอยสูตรโบราณเนาะคือเขาจะใส่ลงไปในน้ำกะทิเลย นะที่จะไม่ได้แยกแบบนั้นอะไม่ได้แยกแบบต้อง คือเราต้องการให้แป้งเนี่ยอมตัวน้ำกะทิเข้าไปด้วยนะคะ
อืม
อันนี้มือล้างเรียบร้อยนะคะเราต้องใส่เกลือแบบเชฟ
โอ้โห
เพิ่มลงไปนิดนึงให้เขาดูแบบว่าปลาแรมปลาแรมนะปลาแรมปลาแรมนิดนึงก็จะแบบว่าดูอร่อยมากยิ่งขึ้น
อืม เออมี inner เนอร์ <laughs>
ลงไปลูก
ใส่ไข่ลงไป
เป็นบัวลอยไข่หวาน เสร็จเรียบร้อยนะคะ เมนู บัวลอยมะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วก็ผัดมาล่าสุดแซ่บของเราให้กับน้องๆพนักงาน และเราก็ทานด้วยกันค่ะ
นี่ไงหมูเพียบเนี่ย
กินเลย
ไหนไหน
นี่ไง
เออหมูหมูหมู
กากหมู
อร่อยมาก
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
นี่นะคะ เป็นยังไงคะ
รสชาติดีมากเลยค่ะ แซ่บมาก
ควันแบบว่าฉโมงโฉงเฉงมากอู้
ดูเห็ดเนี่ย กรุบกรุบค่ะ อือหือ
นี่นะฮะ อันนี้เติมมาม่าไปอีกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยที่สุดค่ะ
อันนี้ของนัสลินนะคะ
อร่อยมากเป็นหม่าล่าที่กินแล้วไม่เบื่อนะคะฝีมือแม่เราเอง
นั่งเล่นค่ะ
อร่อยนะคะเนี่ยอ้าว
อันนี้เขากำลังนั่งทานอยู่ เป็นยังไงคะ สู้ตาย